เกษตรกร หมู่บ้านคลองหินปูน หมู่ 8 อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้ว ก็เพื่อเป็นการยกระดับเกษตรกรต้นน้ำให้ไปถึงปลายน้ำ
การจัดกิจกรรมยกระดับศักยภาพผู้ประกอบการอุตสาหกรรมโกโก้ จังหวัดสระแก้ว ด้วยพลังแนวคิดใหม่ให้ดีพร้อมในครั้งนี้ เป็นแผนงานระยะสั้นหรือ Quick Win Plan ในการขับเคลื่อนการส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์โกโก้ของจังหวัดสระแก้ว เพื่อสร้างความเข้มแข็งและนำไปสู่การเพิ่มขีดความสามารถ เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตการตลาด การบริหารจัดการในทุกๆมิติ
รู้สึกยินดีเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาพบกับทุกท่านนะครับ ซึ่งในปัจจุบันก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าโกโก้ก็เป็นพืชเศรษฐกิจนะที่มีศักยภาพ นะครับในการที่จะต่อยอดนะครับ วันนี้ก็มาพบนะกับกลุ่มที่ชุมชน นะครับคุ้มเพชรโกโก้นะครับ ซึ่งก็ขอเรียนว่าทางกระทรวงอุตสาหกรรมนะฮะปัจจุบันก็ให้ความสำคัญนะครับในโกโก้นะครับที่ปัจจุบันก็ราคาโกโก้ก็มีเมล็ดนะมีมูลค่าที่สูงขึ้น นะครับ เนื่องจากปัญหาสภาวะภูมิอากาศนะครับในหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยก็ผลผลิตก็ตกต่ำลง นะครับ ราคาโกโก้ก็สูงขึ้นนะผลโกโก้นะครับ รวมถึงในเรื่องของศักยภาพอื่นๆนะครับในการแปรรูปนะครับที่จะเป็นในเรื่องของ superfood นะอย่างที่บอกนะโกโก้ 100% เนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการลดไขมันในเส้นเลือดต่างๆนะครับ รวมถึงศักยภาพนะครับผู้บริโภคนะปัจจุบันก็ให้ความสำคัญนะครับมาบริโภคโกโก้กันมากขึ้นนะนี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี นะครับ ซึ่งในเรื่องของโกโก้เนี่ยก็กระทรวงอุตสาหกรรมนะโดยท่านพิมพัฒนาวิชัยกุลนะครับ ก็ มีนโยบายนะครับที่จะส่งเสริมนะครับสนับสนุนนะโกโก้นะครับ ก็ มอบหมายนะครับให้ดีพร้อมนะครับ หรือกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยก็ในการวางรูปแบบนะครับ ซึ่งทางกรมเนี่ยก็ได้ไปคุยในหลายพื้นที่ นะครับ ซึ่งก็ปัจจุบันได้รับทราบนะในเรื่องของปัญหาในเรื่องของโกโก้ นะครับ ในเรื่องของการหมักเมล็ดนะเท่าที่ดูในเรื่องของการที่จะหมักเมล็ดโกโก้แห้ง นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ รวมถึงเกษตรกรผู้ปลูกเนี่ยปัจจุบันยังไม่เจอกับผู้ผลิตที่เป็นกลางน้ำนะครับ ปลายน้ำต่างๆ เพราะฉะนั้นความต้องการยัง ไม่เจอกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เองก็พยายามที่จะจัดในเรื่องกลไกตรงนี้นะครับให้เจอกันนะครับในการเพิ่มมูลค่านะปัจจุบันก็ได้ยินว่าเกษตรกรหลายรายเนี่ยก็เริ่มที่จะโค่น นะต้นโกโก้นะฮะก็ในนามของกระทรวงก็ขอบอกว่าอย่าพึ่งนะรอนิดนึงก่อน นะก็หมายมั่นปั้นมือนะที่ใช้สระแก้วเนี่ยเป็นศูนย์กลางนะครับเป็นฮับโกโก้นะครับของภูมิภาคตะวันออก